แผนผังการใช้ข้อมูลระบบปิดนะครับ จอบอกข้อมูลนะครับ ตรงสะดวกแสดงตั๋วก่อนขึ้นชานชาลานะครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะมีระบบเกตนะครับ ที่ทันสมัยกว่า และสะดวกกว่านะครับ มาติดตั้งด้วยฮะ นี่ก็ใช้แบบแมนนวลไปก่อนนะครับ มีโซ่กั้นแล้วก็เจ้าหน้าที่คัดกรองนะครับ อนาคตก็จะเป็นเกตแบบรถไฟฟ้าเลยครับ เนี่ยจะเปิดเมื่อขบวนรถใกล้จะเข้านะครับ เจ้าหน้าที่ก็ถึงจะอนุญาตให้ ขึ้นไปบนขบวนรถได้ครับ อันนี้ให้นั่งคอยข้างล่างก่อน